พร้อมยัง
เชิญ
มา
To
ขึ้นเลยค่ะ
เอ๊ะ
ขึ้นเลยค่ะ
เฮ้หมูเด้
To you
ง
ไปพี่ไปอยู่ใกล้ๆน้อง
เฮ้หมูเด้งจะเอาแล้วนะจะเอา
Happy birthday Happy
แล้วนะ
ยังรอ เพลงจบก่อน
birthday to you Happy birthday
To you Happy birthday to you
Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Day
ดีใจ
ไปใกล้น้องสิลูกไปใกล้น้องสิ
to Happy birthday
อ่ะพี่ไปฝั่งนู้น ใกล้ๆน้อง
Day to you
อ่ะ
อ่
โอเค
อ่ะ
าไม่ทันไปแล้ว
โอเค
โอเคสุขสันต์วันเกิดค่ะ
อ่ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ
ขอบคุณหรือยัง
อาหนูปีมปีมคร
ถ้าขอับคุณ
บ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณยังคะ
ขอให้น้าพิมพ์เรียนเก่งๆ ขอ ขอให้น้าพิมพ์อะไรดีนะ
ขอให้อะไรดีนะ
เก่ง
เรียนเก่งๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอให้น้องปีมเรียนเก่งๆ พูดอะไรก็ให้เชื่อให้ฟังนะคะ
น่าอร่อย
น่าอร่อย
อืม
น่าอร่อย
พูดอะไรก็ขอให้เชื่อให้ฟังนะคะ
อร่อยอ่ะ
อืมอุ้ยมันเป็นรูปอะไรน่ะ
หมูเด้งเด้ง
อ้าว
เออเป็นหมูเด้งเหรอ
ลุย
ๆลุย
ลุย
ลุย
ลุ
ลุ
เอ้
ย
ย
ยเอ้
ลุ
ย เป็นหมูเด้งนี่เอง
ย เอ้ยไม่ใช่ลูก
อันนี้มัน
เออ
กินกินเค้กสิลูก
เทียน
กินเค้กกินเค้กโอ้ย
กินหู
อืม โอ้ใจเย็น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 
ว้าว
หมูเด้ง
หมูเด้ง
อร่อยไหมคะ
เออ
อร่อย
ไม่ต้องเอาช้อนเลยเหรอ
Happy birthday to you ไปแล้ว
แก้วจด
อืมอ่ะ
อ่ะน้องปิม birthday.